ตอนนี้ลังเลคำว่าทุกข์ในอริยสัจสี่ เข้าใจคำว่าทุกข์คือทุกสิ่งทุกอย่างแตกสลายเรียกว่าทุกข์ เข้าใจว่าทุกข์ในอริยสัจสี่มี ทุกข์ในเวทนาแล้วก็ทุกขัง เราไปแยกมันงงไปหมดเราไปแยกมันทำไมมันเรื่องเดียวกัน ไอ้ทุกข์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 เนี่ยเรียกว่าเวทนา เรางงอะไรเนี่ย ตัวทุกข์ทั้งหลายที่เราทุกข์อยู่เนี่ยเรียกเป็นภาษาบาลีว่าเวทนา เวทนามีแค่ทุกข์ตัวเดียวไหมไม่ใช่ ทุกข์ก็เรียกว่าเวทนาสุขก็เรียกว่าเวทนา ไม่สุขไม่ทุกข์ก็เรียกว่าเวทนา ทุกอารมณ์รวมเรียกว่าเวทนา ความแก่เป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์ความแก่เรียกเวทนาไหมเรียกว่าเวทนา กินข้าวแล้วมีความสุขไหมอร่อยดีจังเลยนี้ก็เรียกว่าเวทนา นอนตื่นขึ้นมามีความสุขอิ่มสบายวันนี้จะไปรับโบนัสพิเศษสุขไหมสุขนี่ก็เรียกว่าเวทนา ตื่นขึ้นมารู้สึกเฉยๆ ไม่มีอารมณ์อะไรเลยนี่ก็เรียกว่าเวทนา พลัดพรากจากของอันเป็นที่รัก ทุกข์ไหมทุกข์เนี่ยเรียกว่าเวทนา ทุกขังก็คือเวทนาอันเดียวกันหมด อันเดียวกันหมดเลย จะทุกข์ก็ตามจะสุขก็ตามไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตามเรียกว่าเวทนา มันประชุมรวมกันตรงนี้ เวทนา เกิดทุกข์ได้เพราะมีอะไรผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ใช่ไหมใช่ แล้วผัสสะเป็นเหตุให้เกิดอะไรเวทนา เวทนาคือทุกข์ใช่ไหมใช่ ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดสุขใช่ไหมใช่ แล้วทุกขังคืออะไรอ่ะก็ทุกข์ไงแล้วทุกข์คืออะไรก็เวทนาไง อะไรเป็นเหตุให้เกิดเวทนาผัสสะ อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ผัสสะ นี่ไงมันตัวเดียวกันไง ทุกข์ในเวทนา อืมก็ทุกข์ในเวทนากับทุกข์อริยสัจมันคือทุกข์เดียวกันไง เราไปแยกมันทำไมพระพุทธเจ้าเนี่ยแค่แยกลำดับการเกิดขึ้นของความทุกข์ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วอารมณ์ทุกอารมณ์ไปรวมกันอยู่ตรงไหน ดังนั้นคำว่าทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค มันก็คือขันธ์ห้า อาการของอริยสัจสี่มันคือการอธิบายการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้ามันคือเรื่องเดียวกัน เราไม่ต้องไปบอกว่ามันคือทุกข์ในเวทนาจะทุกข์อริยสัจทุกเวทนามันคือทุกข์เดียวกัน มันคือทุกขสัจมันคือทุกขัง อันเดียวกัน อริยสัจสี่คือการอธิบายกองทุกข์ อะไรคือกองทุกข์ขันธ์ห้า อริยสัจสี่คือการอธิบายขันธ์ห้า ว่ามันคือปัจจุปาทานขันธ์ เราไปแยกทำไมมันคืออันเดียวกัน ไม่ต้องไปแยก อันเดียวกันเลยขันธ์ห้ากับอริยสัจเรื่องเดียวกัน อะไรจะรู้พ้นเรื่องอริยสัจไม่มีแล้วอะไรจะรู้พ้นขันธ์ห้าไม่มี เพราะมันเรื่องเดียวกัน อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐความจริงเรื่องอะไรความจริงเรื่องทุกข์ อะไรคือทุกข์การเกิดการแก่การเจ็บการตายการล่ำไรลำพันธ์ผิดหวังพลัดพรากเนี่ยเรียกว่าทุกข์ เรารู้จักคำว่าทุกข์แล้วใช่ไหมรู้จักแล้ว แล้วเวลากระโดดเข้าไปในขันธ์ห้า ทุกข์อยู่ตรงไหนของขันธ์ห้าเวทนา เนี่ยทุกข์มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไอ้ทุกข์เมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้อาการตรงนี้ เรียกว่าเวทนา อยู่ตรงไหนของปฏิจจสมุปบาทเวทนา ไอ้ทุกข์อริยสัจเมื่อกี้เนี่ย ดังนั้นการเห็นเวทนา ต้องเห็นเวทนาโดยความเป็นทุกข์โดยความเป็นเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์ โดยการเห็นการจัดการดับไปด้วยเรื่องความทุกข์และวิธีในการดับไปด้วยเรื่องความทุกข์จะดับเวทนาได้ดับได้เพราะอะไร เพราะผัสสะดับเมื่อไม่มีผัสสะเพราะความจางคายดับไปด้วยเรื่องผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาทุกข์ดับยังดับแล้ว ดับที่ไหนดับที่เหตุ เหตุคืออะไรสมุทัย นี่ไงสมุทัยดับอะไรดับทุกข์ดับ ดับยังดับแล้วตัวเดียวกันไหมตัวเดียวกันเลย นี่ไงแต่มันเป็นการอธิบายขยายความอาการเกิดขึ้นของความทุกข์ นี่ ลำดับในการเกิดไงความทุกข์เกิดได้คือทุกข์เนี่ยเรียกว่าทุกข์เนี่ยทุกขังเนี่ยเกิดได้จากอะไรเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนานี่ เนี่ยทุกข์ ทุกข์ในอริยสัจเมื่อกี้เนี่ยคือทุกข์ตัวนี้ หรือทุกทุกตัวเลยตั้งแต่อวิชชาสังขารทั้งหลายวิญญาณนามรูปเวทนาผัสสะเนี่ยทุกข์หมดเลย ทุกข์ทั้งหมด แต่อาการ มันประชุมรวมกันน่ะให้เกิดความทุกข์ได้ในปัจจุบันขณะของเราน่ะ เรียกว่าเวทนา อนิจจังแปลว่าอะไรไม่เที่ยงใช่ไหม สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นมีตัวตน ควรควรไหมที่จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตนไม่ควร การไม่มีตัวตนนั้นเรียกว่าอะไรอนัตตา คืออาศัยการเกิดขึ้นอาศัยการตั้งอยู่อาศัยการดับไปโดยเหตุปัจจัยใช่ไหม อาศัยเหตุปัจจัยในการตั้งอยู่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ดังนั้นอนิจจังมันไม่เที่ยง ทำไมถึงไม่เที่ยงเพราะมีความเสื่อมสลายแตกทำลายตายจุติ การแตกทำลายแห่งกายเนี่ยอนิจจัง เพราะอะไรมันมีความแปรปรวน มันมีความตั้งอยู่ไม่ได้เป็นธรรมดาเนี่ยอนิจจัง อะไรบ้างอนิจจัง ทุกอย่างอนิจจังหมดเลยไม่มีอะไรไม่อนิจจัง อนิจจังทั้งสิ้นคือเสื่อมสลายแตกทำลายมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา มีอะไรบ้างไม่เสื่อมเห็นไหมไม่มีขันธ์ห้าเสื่อมไหมเสื่อมทุกเสื่อมไหมเสื่อม เนี่ยเรียกว่าอนิจจัง ไม่เที่ยงอะไรไม่เที่ยงทุกอย่างไม่เที่ยง ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเที่ยง อันเนี้ยจะไม่เสื่อมสลายจากฉัน ทุกไหมถ้ามันเสื่อมสลายทุกแน่นอน อะไรก็ตามเสื่อมสลายจากเราแต่เราคิดว่ามันจะไม่เสื่อมจากเราทุกไหมทุก ก่อนจะทุกข์ต้องมีเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์ทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆโดยปราศจากเหตุปัจจัยลำดับอริยสัจสี่เอาทุกข์มาเป็นเรื่องแรกเพราะอะไร เพราะอะไรทำไมถึงต้องทุกข์มาก่อน การเกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นตามลำดับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะไม่ใช่ นั่นคือการเรียงลำดับในการศึกษา ทำไมต้องศึกษาเรื่องทุกข์ก่อนถ้าเราไม่รู้จักทุกข์จะรู้จักในการเหตุเกิดขึ้นของมันได้ยังไง ก่อนเราจะไปหาเหตุมันเราต้องเผชิญหน้ามันก่อน ต้องมีการเกิดปรากฏของสิ่งสิ่งหนึ่ง จึงเข้าไปรู้ได้ว่าอะไรเป็นเหตุเกิดของสิ่งสิ่งหนึ่ง เราจะหาเหตุเกิดของความทุกข์ได้เราต้องให้ความทุกข์เกิดก่อนความทุกข์ยังไม่เกิดจะไปหาเหตุมันได้ไหม ไม่มีทางหาเหตุได้เพราะอะไรก็มันยังไม่เกิดจะไปหาต้นเหตุมาจากไหน พระพุทธเจ้าจึงให้เรารู้อะไรก่อนรู้ทุกข์เป็นอันดับที่หนึ่งอันดับแรก รู้ทุกข์ เมื่อรู้ทุกข์แล้วจึงไปหาอะไรหาเหตุว่าตัวทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันต้องเกิดปรากฏก่อนสิไม่มีการเกิดปรากฏจะไปรู้ได้ยังไงว่าการเกิดของมันมันเกิดมายังไงมันต้องเกิดจบไปแล้วเราจึงตามไปดูได้ว่าลำดับในการเกิดเกิดได้ยังไง การที่เราจะเดินทางไปหาเพื่อน เราต้องรู้แผนที่ในการเดินทาง เราถึงจะสามารถเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางได้นั่นหมายความว่าอะไร แผนที่หรือการเดินทางต้องเกิดขึ้นก่อนเราถึงจะรู้ว่าการเดินทางเนี่ยมันจะไปถึงเป้าหมายได้ด้วยทางไหน ถูกหรือเปล่า เออแล้วมันต้องมีอะไรปรากฏก่อนก่อนจะมีแผนที่ในการเดินทางไปถึงบ้านเพื่อนได้ต้องมีอะไรปรากฏก่อนต้องมีบ้านเพื่อนปรากฏก่อน ไม่มีบ้านเพื่อนปรากฏจะมีแผนที่ในการเดินทางไปหาบ้านเพื่อนได้ยังไงในเมื่อไม่มีบ้านเพื่อน เช่นเดียวความทุกข์ความทุกข์ไม่เกิดปรากฏขึ้นมาก่อนจะหาหนทางในการดับทุกข์ได้ยังไงจะหาเหตุในการเกิดของมันได้ยังไงในเมื่อมันยังไม่เกิด พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติตัวทุกข์เป็นตัวที่หนึ่ง ให้เรารู้ล่วงทุกข์ก่อนว่าทุกข์คืออะไร เมื่อรู้จักทุกข์แล้วเราจะหาเหตุมันได้ว่าเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอาการในการเกิดขึ้นลำดับในการเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาแบบไหน นี่หาเหตุได้แล้วจึงบัญญัติสมุทัยมาเป็นตัวที่สอง เมื่อรู้เหตุแล้วพระพุทธเจ้าจึงสอนวิธีการว่ามันดับเวลามันดับมันจะดับไปยังไงเพราะอะไรเราเห็นต้นเหตุในการเกิดแล้วใช่ไหม เราไม่มีทางเห็นตัวดับก่อนเราต้องเห็นตัวเกิดก่อน การจะดับเหตุอะไรก็แล้วแต่ต้องไปเห็นตัวเกิดก่อนเห็นตัวดับไม่ได้ เพราะอะไรมันดับไปแล้วมันจะไปหาต้นเหตุได้ยังไง ก่อนจะดับต้องเห็นเหตุ ไม่เห็นเหตุหาตัวดับไม่ได้ เราจะดับไฟอะไรต้องเกิดก่อนไฟต้องไหม้ก่อนจึงดับไฟได้ แล้วเมื่อดับไฟได้แล้วดับได้แล้วใช่ไหมค่อยไปหาเหตุใช่ไหมไฟลุกโพลงอยู่หาเหตุดับไฟได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไรก็ไฟมันไหม้อยู่จะดับยังไงอ่ะมันจะเข้าไปดับไฟมันจะไปหาต้นเหตุของไฟได้ยังไงมันหาไม่เจอต้องทำอะไรก่อนต้องดับไฟก่อน ดับไฟคืออะไรดับเหตุ เมื่อดับเหตุแล้วจึงเข้าไปหาอะไรไปหาเหตุได้ เช่นดับไฟเมื่อดับไฟแล้วจึงไปหาว่าไฟนี้เกิดจากอะไรอ๋อไฟลัดวงจร ไฟไหม้สายไฟมันต้องดับไฟก่อน เออ คืออะไรเกิดปรากฏเมื่อเกิดปรากฏจะหาเหตุในการเกิดปรากฏนั้นได้ จึงบัญญัติอะไรนิโรธตัวสุดท้าย นิโรธมาตัวไอ้มันมันนิโรธมาตัวที่สามคือการดับไปได้ไม่เหลือความทุกข์ว่ามันดับไปได้ยังไง แล้วเมื่อดับไปแล้ว เราจะดับมันอะถ้ามันเกิดอีกจะดับมันยังไงอะ พระพุทธเจ้าเลยบัญญัติอะไรตัวสุดท้ายมรรควิธี มรรควิธีในการดับไฟ เออถ้ามันเกิดขึ้นมาอีกซึ่งมันจะเกิดตอนไหนก็ไม่รู้นั่นน่ะเรียกว่าอนิจจังเกิดตอนไหนก็ได้ไฟจะลุกไหม้โพลงตอนไหนก็ได้ จึงให้มรรควิธีไว้ว่าเวลาไฟเกิดขึ้นไปดับแบบนี้นะ แล้วมันจะเป็นวิธีการป้องกันแบบถาวรจะไม่ให้เกิดไฟกลับขึ้นมาติดอีก ถ้าดับตามวิธีนี้ มรรควิธีจึงเป็นมรรคตัวสุดท้าย จึงลำดับทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค อ่า นี่ บัญญัติ และการบัญญัติอริยสัจสี่พระพุทธเจ้าก็แตกธรรมออกไปอีกเรียกว่าสมุทัยกับนิโรธโดยการบัญญัติว่าปฏิจจสมุปบาท โดยลำดับอาการเกิดขึ้นของมันก็เข้าไปรู้แล้วใช่ไหมว่าสมุทัยหรือการเกิดเวลามันเกิดความทุกข์เกิดความทุกข์ขึ้นมาในชีวิตเราเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงก็เริ่มไล่เลยเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจะมีจนถึงชาติชราวิระคือความแก่และความตาย เริ่มรู้เหตุแล้วเรารู้แล้วว่าเหตุเกิดมาอย่างนี้ แล้วเวลาดับล่ะดับยังไงก็เหตุเกิดยังไงก็ไปดับที่ต้นเหตุเหตุดับผลตามมาไม่ได้ เมื่อดับเหตุผลก็ดับตาม เนี่ยดับแล้วโดยอาศัยอะไรมรรคแปดเป็นตัวเข้าไปดับ นี่ความหมายและความทุกข์อธิบายไว้ตรงไหนก็อธิบายในปฏิจจสมุปบาทเพราะมีผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา นี่ความทุกข์มันเกิดอย่างนี้ เหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์ที่เรียกว่าทุกขังเมื่อกี้เนี่ย การเกิดการแก่การเจ็บการตายมายังไงวะไปดูที่ไหนสมุทัยเหตุเกิดของการแก่และการตาย อยู่ในไหนสมุทัยอธิบายว่าอะไรอวิชชาสังขารทั้งหลายวิญญาณนามรูปผัสสะเวทนาก็นั่นไงเหตุเกิด นี่ไงทุกข์เกิดแล้วสมุทัย แล้วเราอยากดับทุกข์อ่ะไอ้ทุกข์ที่มันตัวแรกจะดับดับยังไง มรรคแปดไปดับ ดับยังไงก็ดับจนกว่าจะดับแบบนิโรธเนี่ยให้มันดับไปได้ไม่เหลือเนี่ย เอามรรคแปดไปดับมันเกิดตรงไหนไปดับตรงนั้น อะไรเป็นเหตุของการแก่และการตายที่เรียกว่าทุกขัง อะไรเป็นเหตุของแก้วแตกอ่ะ แก้วแตกแล้วทุกข์เกิดได้เพราะอะไรเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าแก้วฉันใช่ไหม นี่ไงมันยึด อุปทานใช่ไหมจะดับอุปทานได้ดับที่ไหนดับที่ตัณหาคือความอยาก เพราะเหตุเกิดของอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นในแก้ว เราไปยึดมั่นถือนั่นเพราะอะไรเพราะเราอยากมีแก้ว ถ้าเราไม่มีความอยากมีแก้วแก้วแตกเราจะสนใจไหมไม่สนใจเพราะอะไรไม่ใช่แก้วฉัน แก้วคนอื่นแตกเราทุกข์ใจไหมไม่ทุกข์แต่แก้วฉันแตกทุกข์ไหมทุกข์นี่ไงทุกขังเกิดแล้ว แล้วจะดับความทุกข์ที่เกิดขึ้นตัวเนี้ยไม่ให้มันเกิดขึ้นทำยังไงดับยังไง ใช้มรรคแปดไปดับ ตัดอะไรตัดที่ความอยากอย่าไปอยากมีแก้วอย่าไปมีแก้วว่าแก้วฉัน ถอนหรือยังถอนแล้วดับแล้ว แม้แก้วแตกแต่ไม่ใช่แก้วฉันทุกข์ไหมไม่ทุกข์ทุกข์ดับยังดับแล้วดับที่ไหนดับที่ตัณหาต้นเหตุของความยึดมั่นถือมั่นว่าแก้วฉันคืออะไรตัณหาคือความอยาก นี่ไงมรรคแปดไปดับตัณหาเมื่อตัณหาดับอะไรดับอุปทานดับเมื่ออุปทานดับอะไรดับภพดับเมื่อภพดับอะไรดับชาติดับ ชาติดับคำแก่และความตายความเศร้าโศกล่ำไรลำพันธ์ความแค้นใจใจดับหมดไหมดับหมดไม่มีเหลือดับยังดับแล้ว